นับตั้งแต่ที่ปราชญ์วายุเหลืองเก็บตัวในหุบเขา เขาได้มอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้เหล่าผู้ใกล้ชิดคอยดูแล วันนี้ในคลังมีเตาทองแดงม่วงทองชิ้นหนึ่งสูญหายไป เดิมทีก็มิใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่หลายปีมานี้ทรัพย์สินในคลังสูญหายไปแล้วกว่าครึ่ง ข่าวลือก็ยิ่งแพร่สะพัดหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างกล่าวว่าปีศาจหนูหัวหน้าผู้ดูแลคลัง แอบขโมยไปจนแทบจะขนภูเขาทองลูกนี้ไปเสียสิ้นแล้ว เรื่องราวลุกลามใหญ่โตจนล่วงรู้ถึงหูของหนูราชองครักษ์ พวกเขาสวมชุดคลุมสีแดง เป็นองครักษ์ลับของปราชญ์วายุเหลือง เดิมทีพวกเขาต้องการจะขอส่วนแบ่งจากหัวหน้าผู้ดูแล แต่มิคาดคิดว่าหนูผู้ดูแลจะรู้สึกอัปยศอย่างยิ่ง จนผูกคอตายในคุก เมื่อเหล่าปีศาจได้ยินว่าหนูผู้ดูแลตายแล้ว ก็พากันซุบซิบร่ำลือว่าหนูราชองครักษ์ปรับปรำคนดี และใช้กำลังบังคับให้รับผิด เหล่าหนูราชองครักษ์จนปัญญาจะแก้ต่าง จึงจำต้องสืบหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน โชคดีที่พวกเขาพบเตาทองแดงม่วงทองในที่พำนักของลูกศิษย์ของหนูผู้ดูแล เมื่อเหล่าปีศาจทราบข่าวก็เริ่มด่าทอปีศาจหนูตัวน้อย ว่าเห็นแก่ลาภยศจนลืมบุญคุณ ละโมบในทรัพย์สินจนผู้อื่นถึงแก่ชีวิต ปีศาจหนูตัวน้อยถูกเหล่าหนูราชองครักษ์ควบคุมตัวไป ทว่าเขากลับเปิดเผยเรื่องราวที่มากกว่านั้นออกมา แท้จริงแล้ว เตาทองแดงม่วงทองถูกหัวหน้าราชองครักษ์ชมดขโมยไป เพื่อถวายแก่พยัคฆ์แนวหน้า เขารู้ว่าหนูหัวหน้าผู้ดูแลถูกใส่ความ จึงได้เสี่ยงอันตรายไปขโมยกลับมา หนูราชองครักษ์สืบสวนอย่างละเอียดและพบว่าเป็นจริงดังว่า ชั่วขณะหนึ่งเสียงชื่นชมดังกลบเสียงด่าทอจนสิ้น ถ้าว่าผ่านไปไม่ถึงสองวันก็มีคนเอ่ยขึ้นอีกว่า หัวหน้าองครักษ์ชมดที่ขโมยของนั้น มีมารดาชราภาพถูกพยัคฆ์แนวหน้าจับขังไว้ในคุกใต้ดินของวัดพยัคฆ์หมอบด้วยความผิดใดไม่ทราบได้ หัวหน้าองครักษ์ชมดต้องการนำเตาทองแดงไปช่วยชีวิตมารดา จึงได้กระทำความผิด บรรดาปีศาจก็เริ่มถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นอีกครั้ง เฮ้อ เรื่องราวแท้จริงแล้วเป็นเช่นไรกันแน่ ผู้คนมักกระทำสิ่งหนึ่งกันลับหลัง แต่กลับบอกเล่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งอย่างเปิดเผย นั่นอาจเป็นเพราะเมื่อโต้แย้งจากมุมมองที่ต่างกัน เรื่องราวย่อมมีความจริงที่แตกต่างกันไป และเมื่อความจริงบางอย่างถูกนำเสนอต่อสายตาสาธารณชน ก็มักจะเป็นเพราะมีคนไม่ต้องการให้พวกเขาได้เห็นความจริงที่มากกว่านั้น หยินเหนือกว่าพาแก่นแท้หยางจางหาย เคียวตะขอคู่ชุดกายงามหรูหรา หากยามใดจิตสังหารพานเกิดมา ถ้อยวาจาอาจเป็นลานประหารคน หนูราชองครักษ์